เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะถูกวิพากษ์วิจารณ์กันสูงพอสมควรนะครับในโลกออนไลน์แล้วก็สังคมของเราเนี่ยนะคุณผู้ชมครับเป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่งครับขับรถหรูนะฮะเบนท์ลีย์นะฮะเสร็จแล้วเนี่ยขึ้นไปบนทางด่วนคุณผู้ชมครับแล้วก็ขับแบบว่าตบซ้ายตบขวาสุดท้ายเกิดอุบัติเหตุนะฮะทำให้รถคันอื่นเนี่ยเขาเสียหายไปด้วยเกือบมีคนตายคุณผู้ชมครับลองไปดูภาพนี้กันหน่อยนะฮะ
ค่ะ
นี่คุณผู้ชมครับ เป็นภาพที่ฮะมาแล้วฮะเบนท์ลีย์นะฮะ ออกมาเสร็จปุ๊บตกซ้ายนะฮะแล้วตบเข้าขวาอีกทีคุณผู้ชมครับหลังจากนั้นเนี่ยฮะคันหน้าเขาเบรกแล้วชนท้ายแบบนี้ครับ
อืม
โอ้โหนี่ฮะ กระเด็นกระดอนกันหมดแล้วคุณผู้ชมครับ นี่กลางทางด่วนนะฮะ โอ้โห นี่เป็นคลิปนะฮะจาก กล้องหน้ารถคันหนึ่งครับไปจับภาพวินาทีที่รถเก๋งยี่ห้อเบนท์ลีย์ ขับมาบนทางด่วนสาทรครับแล้วปาดจากเลนกลางเข้าซ้ายสุดก่อนจะปาดเข้าเลนกลางอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ทำให้รถคันนี้ครับไปชนกับรถมิตซูบิชิปาเจโร่จนกระทั่งปาเจโร่นั้นพลิกคว่ำครับแล้วไปกระแทกกับรถดับเพลิงที่วิ่งมาเลนขวาสุด ซึ่งรถดับเพลิงเนี่ยนะฮะกำลังจะไปร่วมปฏิบัติการภารกิจดับเพลิงเป็นไฟไหม้นะฮะแถวอุดมสุขคุณผู้ชมครับ แล้วคุณผู้ชมดูสิฮะสภาพหน้ารถเนี่ยฮะ โอ้โหนี่ฮะ คือเหตุที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมครับทำให้รถเนี่ยนะฮะเสียหาย ในครั้งนี้ทั้งหมด3คันครับคันแรกนะฮะเป็นเบนท์ลีย์แหละครับคุณผู้ชมครับเป็นสปอร์ต2ประตูสีบรอนซ์นะฮะ หน้ารถฝั่งขวาเสียหายเล็กน้อยนี่ฮะ เนี่ยครับถุงลมนิรภัย คู่หน้าทำงาน2ใบครับ แล้วไปพบขวดไวน์อยู่ในรถด้วย เนี่ยครับ ดูสภาพนะฮะ
ค่ะ มีขวดไวน์อยู่ที่เบาะ
นี่ครับเดี๋ยวลองมีขวดไวน์ไหม อันนี้เป็นถุงต่างๆนานานะฮะ
ค่ะ
แล้วภาพขวดไวน์มีไหมเรามีภาพขวดไวน์ไหม
แต่ขวดไวน์นี่ยังไม่ได้เปิดนะคะ
ยังไม่ได้เปิดใช่ไหมแต่มีขวดไวน์อยู่นะเอาคันที่2นะฮะก็คือรถยี่ห้อมิตซูบิชิปาเจโร่สีดำป้ายแดง
ค่ะ
เสียหายเลยครับทั้งคันคุณผู้ชมฮะ ทั้งหน้านี่พังยับครับจนกระทั่งไปถึงห้องผู้โดยสารเลยนะฮะนี่คุณผู้ชมครับเอาจริงๆนะคุณผู้ชมเมื่อกี้เนี่ยตอนภาพตัดมาเป็นภาพด้านหน้านี่ผมมองไม่ออกนะว่านี่เป็นปาเจโร่
อืม อ๋อ
พี่หมวยดูออกไหมเนี่ยรถอะไร
ดูไม่ออกค่ะ
ดูไม่ออกนะคุณผู้ชม
อืม
คือถ้าเขาไม่ได้บอกว่าเป็นปาเจโร่นี่เราก็ไม่รู้นะเห็นหน้ารถแบบนี้เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
คันที่3ครับเป็นรถกระบะดับเพลิงของอาสาสมัครดับเพลิงฐานฮารูนที่บางรัก หน้าเสียหายทั้งหมดนี่ฮะ
อืม
หลังเกิดเหตุครับคุณผู้ชมครับปรากฏว่าเจ้าของรถเบนท์ลีย์เนี่ยนะครับพยายามที่จะพาหญิงสาวคนหนึ่งนะฮะเดินลงมาจากทางด่วนแล้วเรียกแท็กซี่เพื่อจะหลบออกจากที่เกิดเหตุแต่โชคดีคุณผู้ชมครับอาสาสมัครกู้ภัยที่เขาตามมาสมทบก็เจอตัวพอดีสกัดเอาไว้ได้นะฮะแล้วคุมตัวไปที่สน.ทางด่วน1ครับนี่คือวินาทีนั้นครับลองดูครับ
นั่งทะเบียนมาคนชนนะครับลุงแท็กซี่ อันนี้คนเมานะครับสองคน ที่ชนลงมาจากทางด่วนครับตอนนี้ลงมาข้างล่าง นั่งทะเบียนมาหนึ่ง นี่นะครับที่ ชนกับรถดับเพลิงครับ เมา ถ้ามีอาการน่าจะเมานะครับไม่เมาครับ ครับ คนชนนะครับลุงแท็กซี่
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งในภาพเนี่ยนะฮะก็จะมี เป็นชายคนหนึ่งเนี่ยนะฮะก็พยายามคุยโทรศัพท์เหมือนกับคุยโทรศัพท์อยู่ตลอดเวลา กับหญิงคนหนึ่งนะฮะ ที่อยู่บนแท็กซี่ด้วยเนี่ยนะครับ ลักษณะเนี่ยก็หน้าตาดีนะ
ค่ะ
ฮะแล้วก็พยายาม หันหนีหลบกล้องอยู่ตลอดเวลานะครับคุณผู้ชมครับ คือเรื่องนี้นะฮะ ทางฝั่งของคุณสราวุธรีรักษ์แกเป็นคนขับรถมิตซูบิชิปาเจโร่นะครับรวมไปถึงเมียของแกครับก็คือคุณนิชาวีชาสุริยพัฒน์ที่นั่งมาในรถคันเดียวกันก็เล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่า ตนเองนั้นเนี่ยนะฮะเพิ่งจะออกรถคันนี้มาได้21วันเท่านั้นเองครับออกป้ายแดงนะครับเมื่อวันที่19ธันวาคมที่ผ่านมาในรถเนี่ยนั่งมาทั้งหมด6คนด้วยกันครับเป็นผู้ใหญ่5คนและก็เด็ก4ขวบอีกคนหนึ่ง เพิ่งจะขับออกจากบ้านได้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับจะเดินทางกลับไปที่บ้านเกิดครับที่จังหวัดบึงกาฬตั้งใจว่าออกรถแล้วจะกลับไปเยี่ยมบ้านซะหน่อยตอนขับไปบนทางด่วนใช้ความเร็วสัก90กิโลเมตรต่อชั่วโมงสักครู่เดียวเองฮะรู้สึกเหมือนมีอะไรมากระแทกอย่างแรงบริเวณด้านหลังแล้วรถเนี่ยมันหมุนฮะและถูกกระแทกจากด้านข้างหลังจากนั้นเหตุการณ์ทั้งหมดมันสงบนิ่งลงตัวเองเนี่ยมันเหมือนแบบแค่ลัดนิ้วมือแปะเท่านั้นเองแล้วมันก็กลับมาอีกทีหนึ่งคือกลายเป็นว่าตนเองนั้นอยู่ในรถซึ่งมันระเนระนาดหมดแล้ว เนี่ยนะครับแกยังบอกเนี่ยโชคดีที่ทุกคนนั้นคาดเข็มขัดนิรภัยนะฮะรวมถึงหลานวัย4ขวบทำให้ทั้งหมดนั้นไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับยกเว้นคุณพ่อที่แขนหักจากแรงกระแทกเท่านั้นนะครับ หลังเกิดเหตุคุณผู้ชมครับพวกเขาก็พากันไปที่สน.ทางด่วนหนึ่งปรากฏว่าเจ้าของเบนลี่ปฏิเสธการเป่าวัดปริมาณแอลกอฮอล์แต่ว่าตำรวจเองเนี่ยบอกว่ามันเป็นสิทธิ์ของเขาที่จะทำได้แต่ตอนนี้ได้ส่งไปตรวจเลือดแล้วที่โรงพยาบาลตำรวจเชื่อว่าผลเนี่ยจะออกในวันที่1กุมภาพันธ์นี้ซึ่งได้มีการนัดเจรจากันที่นั่นอีกทีหนึ่ง ลองฟังดูนะฮะ
เขาไม่ยอมตรวจที่แอลกอฮอล์ที่สถานีตำรวจเลย แล้วก็มีพวกพี่ๆกลุ่มกู้ภัยเขาก็พยายามจะแบบบอกว่าทำไมพยายามให้เป่าให้เป่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบเหมือนปฏิเสธไม่ แล้วก็พยายามจะไปดื่มน้ำพยายามจะไปเคี้ยวหมากฝรั่งเขาก็คงหาทางแก้ปัญหาของเขาหนูไม่รู้ว่าเขาจะปัญหาอะไรนะคะถ้าหนูไม่ยอมเป่านะคะ คุณมีอำนาจเงินหนูทราบนะคะ คุณมีสิทธิ์ในการซื้อรถที่มีคุณภาพดีกับอัตราเร่งสูงความเร็วความแรงอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าอย่าให้ถนนของสาธารณะเนี่ยเป็นที่ประลอง หรือว่าเป็นแบบที่แบบขับที่มันเกินความเร็วเกินความจำเป็นอ่ะ มันไม่ใช่แค่คุณบนท้องถนนนะมันคือชีวิตของคนอื่นอ่ะ
นี่นะคุณผู้ชมครับ ก็ลองดูภาพที่ทางฝั่งเจ้าของเบนท์ลีย์ที่พยายามเคี้ยวหมากฝรั่ง
อืม
เนี่ยฮะ แกก็พยายามเคี้ยวอยู่ตลอด เนี่ยเคี้ยว เนี่ยฮะ ก็จะเคี้ยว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 อยู่งี้นะฮะคนไปถามบอกพี่เคี้ยวหมากฝรั่งตรวจแอลกอฮอล์หรือยังเขาก็ไม่ตอบไม่พูด
ค่ะ
ก็จะเคี้ยวเคี้ยวเนี่ยนะฮะเพราะมีความเชื่อว่าถ้าเคี้ยวหมากฝรั่งแล้วอาจจะเป่าแอลกอฮอล์ไม่ขึ้นหรือเปล่า
แล้วก็เหมือนเป็นการถ่วงเวลาที่หลายคนตั้งข้อสังเกตนะคะ
เนี่ยฮะ คือเรื่องนี้คุณผู้ชมครับกรณีที่ผู้ต้องหาไม่ยอมเป่าปริมาณแอลกอฮอล์เนี่ยนะครับแล้วก็ยังได้มีการแจ้งข้อกล่าวหานะฮะกับทางคนขับเบนท์ลีย์เรื่องนี้นะครับทางพันตำรวจเอกณัฐพัฒน์ ธรรมชุตินันท์นะฮะท่านก็เป็นผู้กำกับการกองกำกับการ2ศูนย์ควบคุมจราจรทางด่วนพิเศษเนี่ยนะครับกองบังคับการตำรวจจราจรท่านบอกแบบนี้บอกว่าตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการรอผลตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในเส้นเลือด ซึ่งการตรวจเลือดเนี่ยนะฮะจะได้ค่าที่แม่นยำกว่าการเป่าด้วยเครื่องอีกด้วยซ้ำ ส่วนประเด็นที่มีการพูดถึงก่อนหน้านี้ ว่ากองบัญชาการตำรวจนครบาลเคยรณรงค์เกี่ยวกับการไม่เป่าเท่ากับเมา แต่ทำไมเนี่ยยังไม่มีการแจ้งข้อหา ท่านยืนยันแบบนี้ฮะบอกว่าไอ้เคสนี้เนี่ย ไม่ใช่ไม่ยินยอมตรวจเพราะการตรวจสามารถทำได้ทั้งการเป่าและการตรวจเลือดซึ่งผู้ต้องหาไม่ยอมเป่าแต่ยอมตรวจเลือด และสามารถแจ้งข้อหาเมาและขับได้ทันทีแต่ที่ยังไม่ได้แจ้งเพราะต้องรอผลการตรวจอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนเรื่องระยะเวลาที่เคยมีการถกเถียงกันว่าถ้าทิ้งไว้นานจะส่งตัวไปตรวจสอบคือมันจะทำให้ค่าปริมาณแอลกอฮอล์เปลี่ยนไปไหมเรื่องนี้ค่ะท่านก็บอกว่าได้มีการคุยกับแพทย์ที่ทำการตรวจก็ยืนยันว่าการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในเส้นเลือดสามารถตรวจสอบย้อนหลังแล้วก็สามารถเทียบระยะเวลาขณะที่เกิดเหตุได้ ทีนี้ประเด็นนี้ค่ะในมุมของผู้จัดการศูนย์วิชาการเพื่อความปลอดภัยทางถนนนายแพทย์ธนพงษ์จินวงศ์บอกว่าแม้จะเป็นสิทธิ์ของผู้ขับขี่นะคะคือเขาสามารถที่จะปฏิเสธการตรวจได้ก็ให้พนักงานสอบสวนมีข้อสันนิษฐานขอให้แพทย์เจาะตรวจเลือดได้เลยซึ่งส่วนใหญ่ถ้าไปตรวจเลือดอะค่ะในมุมของคุณหมอธนพงศ์บอกว่าจะใช้กับเคสที่หมดสติมากกว่าถึงให้มีการไปตรวจเลือดนะคะกรณีนี้ท่านเองก็มองว่าเป็นการซื้อเวลาหรือเปล่าที่ไม่ยอมเป่าแต่จะขอตรวจเลือด
ลองฟังท่านดูครับ
สำหรับข้ออ้างตามข่าวก่อนหน้านี้มีการระบุว่าตัวเจ้าที่ตำรวจเองจะนำไปตรวจเลือดที่โรงพยาบาลเพราะมีมาตรฐานมากกว่า อยากจะเรียนว่าไม่น่าจะถูกต้อง เพราะการเป่าด้วยเครื่องเป่าที่ได้รับการตรวจสอบก็ถือว่าเป็นเครื่องมือมาตรฐานเทียบเท่ากับการเจาะเลือด เจาะเลือดมีมาตรฐานมากกว่าอันนี้ก็ไม่น่าจริง ในทางกลับกันการที่ต้องดีเลย์หรือว่าต้องซื้อเวลาไม่สามารถเจาะเลือดได้ทันทีเนี่ยกลับจะยิ่งทำให้มีผลเสียต่อมาตรฐานการตรวจ กว่าจะไปที่โรงพยาบาล กว่าจะเข้าสู่ขั้นตอนการตรวจ ก็อาจจะหมดเวลาไปอีก 2 หรือ 3 ชั่วโมง ทุกชั่วโมงเนี่ยระดับแอลกอฮอล์ก็จะลดลงไป 15-20 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ถ้าเคสนี้สุดท้ายเจาะออกมาแล้วเหลือ 40 กว่าๆก็กลายเป็นรอดไปตัวพนักงานสอบสวนเนี่ยโดยกฎหมายกำหนดให้อำนาจอยู่แล้วหากผู้ต้องหาไม่ยินยอมโดยไม่มีเหตุผลอันควรให้สันนิษฐานไว้เบื้องต้นว่าข้อเท็จจริงเป็นไปตามผลตรวจพิสูจน์ก็หมายความว่าก็สันนิษฐานว่ามีการเมาได้นะครับอันนี้กฎหมายก็ให้อำนาจไว้อยู่แล้ว
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับคือเรื่องนี้เนี่ยก็เรียกว่ายังไม่จบนะฮะเพราะหลังจากนั้นเนี่ยทางฝั่งของคนที่ชนเนี่ยก็ถูกเปิดเผยตัวตนออกมานะครับว่าเป็นใครนะฮะ
เป็นนักธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะแล้วก็เคยเป็นข่าวว่าเป็นนายทุนของพรรคเศรษฐกิจใหม่ด้วย นี่
เนี่ยแหละครับก็ทำให้ทางฝั่งของผู้เสียหายเขาเนี่ยก็ไม่สบายใจนะครับเพราะไม่รู้ว่าจะมีเรื่องของอิทธิพลหรืออะไรเข้ามาเกี่ยวข้องไหมมาเบียดบังไหมทำไมถึงยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาทำไมถึงไม่มีการเป่าปริมาณแอลกอฮอล์ทั้งที่ก่อนหน้านี้ท่านผบ.ตร.เองรวมถึงทางตำรวจทุกหน่วยงานก็บอกเลยบอกว่าถ้าเมาแล้วหรือถ้าเกิดไม่เป่าแอลกอฮอล์ถือว่า เมาเลย
ใช่ค่ะ
เนี่ยนะฮะถือว่าผิดเลย ปรากฏตำรวจบอกว่าเดี๋ยวขอตรวจในเลือดก่อน
ตรวจเลือดก่อนเพราะว่าทาง นักธุรกิจท่านนี้เขาบอกว่าเขาไม่ได้ไม่ยอมเป่านะ เขาไม่ได้ไม่ยอมให้ตรวจแต่ว่าขอตรวจด้วยวิธีการตรวจเลือด
นี่แหละครับเดี๋ยวคืนนี้ทุ่มหนึ่งรู้สึกจะมีการเจรจากันระหว่างทางฝั่งของคนขับรถปาเจโร่แล้วก็ทางฝั่งของคนขับรถเบนท์ลีย์แต่ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ
แต่ทางฝั่งของปาเจโร่เนี่ยเขาบอกว่าก็ต้องชดใช้ ค่าเสียหายทุกสิ่งทุกอย่างของเขา นะฮะ ค่าเสียงานเสียเวลาค่ารถที่เพิ่งจะออกมาแล้วพังไป นะฮะ เยอะแยะมากมายแล้วครับ
เพิ่งจะออกมาได้21วันนะคะ แล้วก็คนที่บาดเจ็บหนักก็คือเป็นคุณพ่อที่แขนหักนะคะ
ครับ เนี่ยนะฮะ เดี๋ยวต้องไปตามดูนะครับเพราะจริงๆแล้วยังมีเรื่องราวที่ซับซ้อนกันอยู่อีกบางเรื่องด้วยนะฮะ
ค่ะ
นะครับ